ครับอยากจะสัมภาษณ์โค้ชก่ำนะครับว่า มีความรู้สึกยังไงบ้างที่ ทางหนองบัวพิชญ FC เนี่ย ได้ย้ายโซนไปอยู่โซนเหนือครับผม
ครับก็ อย่างแรกเลยนะครับก็รู้สึกตกใจก็อย่างตามข่าวนะเมื่อวานนี้ ผมยัง <laughs> คัดเด็กเข้า Academy อยู่เลยแต่ว่าเพิ่งทราบข่าวเมื่อตอน บ่ายๆที่น้องโทรมานะครับแจ้งว่าเรา ถูกย้ายไปอยู่โซนเหนือนะครับก็ตกใจเพราะว่าหนึ่งก็คือว่าไม่มีการบอกกล่าวกันล่วงหน้าหรือว่าถามความคิดเห็นบ้างอะไรครับแล้ว ก็เลยได้มีโอกาสได้คุยกับผู้บริหารนะครับแต่ว่า ทางเราเนี่ยก็อย่างที่ท่านประธานบอกนะครับเราต้องการทำทีมฟุตบอลนะครับเพื่อสร้างเด็กแล้วก็เพื่อสร้างอาชีพเพื่อสร้าง ประโยชน์นะครับให้กับสังคมรอบข้างฟุตบอลด้วยนะครับแล้วก็สร้าง อยากจะ ผลิตนักฟุตบอลที่มีคุณภาพดีด้วยนะครับไปสู่วงการฟุตบอลก็เลยคุยกับทางผู้บริหารผู้บริหารก็บอกว่าไม่เป็นไรโค้ชนะครับเราอยู่ที่ไหนก็ได้เพราะว่าเราตั้งใจทำทีมฟุตบอลจริงไม่ ได้ทำทีมฟุตบอลเพื่อจะไปขัดแย้งหรือว่าจะไปสร้างปัญหาให้กับใครนะครับก็เลยทางประธานบอกว่าไม่ จริงๆแล้วก็มีทางผู้ใหญ่ทาง ที่อยู่วงการฟุตบอลเนี่ยโทรมาสอบถามเหมือนกันว่าก็รู้สึกตกใจเพราะก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรมาก่อนนะเขาก็จะถามว่าเอ้ยเราเป็นยังไงบ้างอะไรแต่ว่าผมก็ได้บอกว่าได้คุยกับทางผู้บริหารแล้วพี่ก็ไม่เป็นไรครับก็เอาตามที่ ทางสมาคมเขาเห็นชอบแล้วก็เรายินดีที่จะปฏิบัติตามแต่ว่า ควรที่จะอย่างหนึ่งก็คือว่าควรที่จะให้เกียรติกับสโมสรเราบ้างถึงแม้ว่าสโมสรเราจะเป็นสโมสรเล็กๆแต่ว่าก็มีความตั้งใจนะครับทำทีมฟุตบอลให้พัฒนาจริงๆนะครับเรามีแบบงานเรามีแผนงานที่จะทำทีมฟุตบอลนะครับแล้วก็ รู้สึกเสียความรู้สึกนิดหนึ่งครับแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีการบอกกล่าวหรือว่ามีอะไรถามความเห็นเราเนี่ยเราก็ยินดีครับเราไม่ได้ ก็อย่างที่บอกเราไม่ได้ ทำทีมฟุตบอลเพื่อจะไปขัดแย้งกับใครครับครับผม
อืม มีความกังวลไหมที่เราเดินทางการเดินทางมันระยะไกล
นะครับที่สุดก็คงจะเป็นตรงนี้ครับเรื่องของฟุตบอลเนี่ยเราคิดว่าเราก็มา คิดว่า ศักยภาพทีมก็น่าจะโอเคครับเท่าที่ซ้อมบอลเราเตรียมทีมมาประมาณเกือบ3 เดือนแล้วเนี่ยครับ ผมมั่นใจว่าลูกทีมก็ น่าจะมีศักยภาพที่จะไปสู้กับทุกทีมได้นะครับในดิวิชั่น2แต่ผมไม่ได้บอกว่าเราเป็นทีมเต็งหรือว่าทีมอะไรครับที่ซ้อมบอลมา3 เดือนเนี่ยผมไม่เคยบอกเด็กเลยว่าเราเป็นทีมเต็งนะครับเราบอกแต่เพียงว่าเราเตรียมพร้อม แล้วก็ทำทีมให้ดีที่สุดนะครับเต็มความสามารถของเราแค่นั้นเองครับส่วนที่มีข่าวว่าเราเป็นทีมเต็งทีมอะไรผมไม่เคยพูดเลยนะครับแล้วก็ เราบอกผมบอกกับเด็กเสมอว่าเราเตรียมตัวของเราให้พร้อมที่สุดแค่นั้นเองครับผมก็แต่ว่าจะเหนื่อยหน่อยก็ตรงเรื่องของการเดินทางนะครับที่รู้สึกเป็นกังวลอยู่ครับเพราะว่าใกล้ที่สุดก็106 กิโล ขยับไปก็230แล้วก็นอกนั้นเป็น300 400 500 700อย่างเงี้ยครับก็คงจะลำบากตรงนี้นิดนึงครับผมก็ครับผม
ทางโค้ชก่ำมี อยากจะฝากถึงสมาคมไหมครับ
<laughs> คงไม่กล้าหรอกครับเพราะว่า ถ้าจะฝากก็คง <laughs> อันนี้ไม่ ผมไม่ขอพาดพิงอะไรดีกว่าครับ ก็ขอตั้งใจทำทีมฟุตบอลให้พัฒนาให้ก้าวหน้าให้ดีที่สุดก็พอครับผมคงไม่มีอะไรจะฝากครับ ก็ขอ แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะเป็นได้ก็ สมาคมเพิ่งเข้ามาใหม่ อาจจะรับฟังอะไรเหตุผลอะไร รับฟังข้อมูลอะไรหลาย ๆ อย่าง แต่ว่า ผมเชื่อว่าถ้าเรา ตั้งใจนะครับมีเป้าหมายร่วมกันสำหรับวงการฟุตบอลจริง ๆ แล้วก็ ตรงนั้น <laughs> ไม่รู้จะอธิบายยังไงครับ ก็อย่างนี้กัน มันก็คือฟุตบอลถ้าเราคิดถึงเป้าหมายว่า เราทำฟุตบอลเพื่ออะไรก็น่าจะมีความสุขมากกว่าครับผม ถ้าจะขอได้ถ้าจะฝากถึงสมาคมได้ก็อย่างที่ท่านประธานบอกครับว่าเราเดินทางไกลมันอาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มแล้ว ถ้าเกิดตรงนั้นถ้าท่านเห็นใจก็ช่วยอีกก็ดีเหมือนกันครับ <laughs> ครับผม
ครับงั้นขอบ